ก็สวัสดีครับมาพบผมวันนี้ก็จะมาสอนการดาวน์โหลดเกม Arma 3 Amazing Thailand นะครับก่อนอื่นก็เข้าไปหน้าเพจนะครับ แล้วก็ เข้ามาก็จะเป็นหน้ารูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ กด แล้วก็เราจะมาดูโค้ดนี้กัน ปักหมุดนะครับดูกดดูเพิ่มเติมนะครับ เลื่อนลงมาครับ นี่เป็นลิงก์บริจาคนะครับ นะครับเนี่ย นี่ก็จะ นี่คือ ตัวดาวน์โหลดเกมนะครับลิงก์นี้ กดเข้าไป
Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Yeah, yeah. I heard it's your birthday. Grab a drink if you're thirsty.
กดดาวน์โหลดนะครับ
I can see
แล้ว กดดาวน์โหลดต่อไป
I can do you the best in the worst way.
มันก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้นะครับ สมมติว่าใครมี IDM นะครับ เรากดตรงนี้นะทำตามผมนะครับ ใครมี IDM นะ ให้กดตรงนี้นะครับดาวน์โหลด มันก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ ครับแล้วมันก็จะขึ้นที่เราโหลดอยู่เมื่อกี้นะครับ นี่ครับเห็นลิงก์ URL สี นี่ไหม ให้ทำการกดหนึ่งครั้งครับ ปุ๊บ แล้ว copy ครับลอก มา และให้ทำการเปิด IDM ขึ้นมา ครับ แล้วเพิ่ม URL ครับ แรกมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับถ้าสมมติใครยังไม่เคยทำก็ ลองใส่ลงไปครับ paste แล้วกดโอเคครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ นี่คือ การวิธีการดาวน์โหลดใน IDM นะครับไม่กดดาวน์โหลดธรรมดา ทีนี้มันก็จะขึ้นโหลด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 รอจนเสร็จนะครับ โหลดเสร็จแล้ว ผมโหลดไปแล้วผมรอจนเสร็จแล้วกัน นี่ก็ไป ลิงก์ต่อไปครับ
Bring four friends plus you. Bingo. You ain't nothing but a flirt.
โทษทีนะครับเน็ตผมกากนิดนึง
It's amazing how you drop it, pick it up and still make it work. Oh, your body lethal. I might LA freak you.
ก็
Got
คนที่เข้ามาเล่นก็มีอยู่
high up on your back.
ประมาณนี้นะครับ
Do they feed you?
เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะครับ เป็น
Lights on, lights off, make it
เซิร์ฟ มัน map Office Light นะครับ
My name ain't Apple, but they call me the Mac. Oh, the way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl.
ต่อไปเป็นการ ดาวน์โหลด launcher นะครับ Launcher ก่อน หลายคนโหลดไม่เป็นครับ หลายคน ผมเชื่อว่าหลายคนโหลดไม่เป็น นะครับ นี่นะ เป็นเว็บของมีก้านะครับ รอตรงนี้โหลดเต็มสีแดงเต็มนะครับ สักครู่แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้มานะครับ ไม่ อย่ากดดาวน์โหลดตัวสีแดงนะครับ นี่ครับ ให้กดตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปโลก กดหนึ่งครั้งครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดครับ รอจนโหลดเสร็จนะครับ โหลดแป๊บเดียว ติ้ง เสร็จ นะเสร็จแล้วครับ ก็ mod นะครับ mod ก็ทำเหมือนกับตัวเกมครับ โหลดธรรมดาเหมือนตัวเกม เราโหลดเหมือนตัวเกมเลย
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.
ก็ นี่ครับถ้าเกิดคนที่โดน kick
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out.
out เกม หรือว่าโดนเตะลงข้างในหรือ ว่า
Got me singing like
จะเลิกตัว เกมนะครับให้โหลดตัวนี้ไป
na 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 every day's like my iPod stuck on replay,
ตัวนี้เป็นเว็บ ของมีก้านะครับโหลดเหมือนกับ
replay. Remember the first time we met? You was at the mall with your friends. I was scared to approach you, but then you came closer, hoping you would give me a chance.
Launcher ครับ เซิร์ฟนี้ เป็น
Who would have ever knew
เข้าได้ทั้งตัวเกมแท้และตัวเกม
that we would ever be more than friends?
เถื่อนนะครับ
But railroad white, breaking all the rules.
นี่ วิธี ลง launcher นะ ครับ
She like a song played again and again. Like something of a poster.
ผมก็พยายามอธิบายให้เกือบหมดแล้ว แหละในกล่องนี้
It's a damn they say.
ถ้าเข้ามา อ่านก็จะเข้าใจกันเองครับ
It's a gun to my holster. And she's running through my mind all day.
ครับ ก็ต่อไปก็เป็นการ
Hey, Shawty's like a melody in my head that I can't keep out.
ติดตั้
Got me singing like
งตัวเกมครับ
na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.
เว็บนี้มีให้โหลดอยู่3 ตัวนะครับ
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out.
มี mod 1 ตัว mod นี่ 1 กิกกว่าๆนะครับแล้วก็
Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.
mod แล้วก็ตัวเกมนะครับ แล้วก็
See you being all around the globe. Now once did you leave my mind?
launcher ครับ mod ตัวเกม launcher 3 อย่าง
We talk on the phone from night till the morning. Girl, you really changed my life. Doing things I never do. I'm in the kitchen cooking things she likes. Railroad white, breaking all the rules.
นี่ครับ
Someday I wanna make you my wife.
ตรง นี้เป็นตัว mod นะครับ ตัว mod จะได้ตัว นี้มา
Like something of a poster.
@arma3amazing
It's a damn they say.
th แล้ว ก็
It's a gun to my holster.
.il นะ ครับ
And she's running through my mind all day.
ได้ตัว นี้มา mod ส่วนตัวเกมนะครับ
Hey, Shawty's like a melody in my head that I can't keep out.
จะได้ตัวนี้มา arma3amazing .rar นะครับ
Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.
ให้เรา ทำการแตก ไฟล์ครับ แล้วแต่คุณจะแตกไว้เนี่ย
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.
แตกไป แต่ผม ทำการแตกไปแล้วก็ไม่ ไม่แตกให้ดูแล้วกัน
I can be your melody,
แล้วก็ mod นะครับ
a girl I could write you a symphony,
mod นี่สำคัญ มาก
the one that could fill your fantasies. So come, baby girl, let's sing with me.
ยังไม่ใช่
Yeah. I can be your melody, a girl I could write you a symphony, the one that could fill your fantasies.
แตก mod นะครับให้ทำการ แตกใส่ในโฟลเดอร์เกมนะครับ
So come, baby girl, let's sing with me.
เข้าไป
Yeah.
เข้าไปในโฟลเดอร์เกม
Shorty got me singing.
นี่ครับให้มันมีเยอะอย่างนี้นะ ให้มันมีอยู่แบบนี้เยอะๆ
Now she got me singing. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out.
แต่อย่าเอาไปใส่ในโฟลเดอร์อื่นครับให้เข้า Arma 3 ซึ่งพอ
Got me singing like
แล้วกดโอ เค
na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.
ผมเอาแตกไว้แล้วเมื่อกี้ไม่ทำให้ดูแล้ว
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out.
พอแตกเสร็จ ทำ อะไรเสร็จนะครับแล้วก็มาดูตัว
Got me singing like
launcher นะครับ
na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.
ตัว launcher มันก็ขึ้นนี้มา ปึ๊ก นะครับ ตัวนี้นะ พอแตกไฟล์เสร็จมันก็จะได้ตัวนี้มา Copy ครับ แล้วเอาใส่ในโฟลเดอร์เกมอีกครั้งหนึ่งครับ โฟลเดอร์เกมนะครับ ตรงนี้นะ Copy วางไปเลย ชุบ มันก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำเป็นปุ่มลับไว้หน้าจอจะได้ต่อความสะดวก ที่จะกดเข้าเกมนะครับ ก็กดอย่างนี้นะ กดตามผมเลยนะ แล้วก็ Set to แล้วก็ Desktop ตรงนี้นะครับ แล้วพอกดปุ๊บมันก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา ก็จะได้ตัวนี้นะครับ แล้วกดเข้าตรงนี้เลย คิดถึงเชี่ยอะไรอ่ะ มาแล้วก็สตาร์ทเกมครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้มาก็กดบัตร ก็ง่ายๆครับแค่นี้ การเข้าเกมการโหลดอะไรก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับ